ด่วนอับอายไปทั่วโลกแฟนบอลชาวไทยสุดเดือดรับไม่ได้ ช้างศึกแพ้จอร์เจียยับ 8-0 พร้อมด่ายับการบริหารงานสุดห่วยทำวงการบอลไทยจะพังเอา เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของทีมชาติไทยแบบจัดเต็ม ขอแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ซื้อยังไปซื้อสิ ของมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปเก็บตกควันหลงเกม FIFA Day สุดดราม่ากันหน่อย ในเกมที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราบุกไปอุ่นเครื่องกับจอร์เจียที่ยุโรป ปรากฏว่าทัพช้างศึกของเราแพ้แบบขาดลอยด้วยสกอร์ 8-0 แพ้แบบสู้ไม่ได้ ต้องยอมรับเราสู้ไม่ได้จริงๆ เป็นค่ำคืนที่แฟนฟุตบอลชาวไทยบอบช้ำสุดๆ ครับคุณผู้ชม นั่งดูไปน้ำตาจะไหล พร้อมกับมีคำถามในหัวเกิดขึ้นมากมาย ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้น FIFA Day อุ่นเครื่องกับทีมที่เป็นระดับยุโรป แต่เราไม่ได้ใช้ชุด full team เราได้ชุดไม่ full team ไป แค่ชุด full team ก็สู้ลำบาก นี่ไม่ใช่ชุด full team มันก็โดนแน่นอนอยู่แล้ว และโดนถึง 8-0 ครับคุณผู้ชม แต่ก่อนอื่นขอให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยและทีมงานที่ไปยุโรปทุกคนก่อน พวกเขาทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของผลการแข่งขันก็ต้องยอมรับมันเป็นเรื่องของคุณภาพ เป็นเรื่องของฟุตบอล เราสู้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับเราสู้ไม่ได้ ก็ไม่มีอะไรต้องอาย แต่สิ่งที่ควรอายและสำนึกบ้างก็คือผู้บริหารที่ทำงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลรวมไปถึงอะไรต่างๆ ที่โอ้โหไม่สามารถจะพาฟุตบอลไทยของเราพัฒนายกระดับได้ อันนี้คือเรื่องที่น่าอายสุดๆ นอกจากนี้นะครับ การที่ไทยเราแพ้จอร์เจีย 0-8 ครับคุณผู้ชม สื่อระดับโลกเนี่ยโพสต์ถึงเรื่องนี้กันพอสมควร อันนี้ผมให้เครดิตของเพจพี่เจนะครับ คิดไซโค้ง ออกมาเปิดเผย เขาบอกว่าอันนี้เป็นมาก้านะ สื่อจากสเปนพาดหัวข่าวเลย ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จอร์เจีย กลุ่มแข้งยุโรปถล่มทีมชาติไทยในเกมกระชับมิตร ภายใต้การนำของคาวาสเคเลียจากนาโปลี และมิคาลตาเซ่จากอาเจก ESPN เขาบอกเลยการต้อนรับครั้งใหญ่จากจอร์เจียถึงไทย 8 ลูก จอร์เจียสปอร์ตทีมชาติจอร์เจียคว้าชัยชนะครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ 8-0 หลังจากวันที่ 8 กันยายนเคยแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดต่อสเปนไป 1-7 วันฟุตบอลบอกว่าว้าวจอร์เจียถล่มไทยแลนด์ในฟีฟ่าเดย์ ควารัสเคเลียยิงประตูได้ด้วย ส่วน 433 เพจฟุตบอลที่มีคนติดตาม 3 ล้าน user บอกว่า คาวิชาและมิคาลตาเซ่จุดประกายสู่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจอร์เจีย เล่นไทยหนักเลย โอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นพาดหัวข่าวจากต่างประเทศ ในประเทศเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ใส่กันยับเมื่อวานนี้ ผมนั่งไลฟ์สดระบายความในใจไป น้ำตาก็แทบไหล ไม่น่าเชื่อว่าฟุตบอลไทยของเรา มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ก็ต้องรับผิดชอบกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง หลังจบเกมวิลลี่ซายอเฮดโค้ชทีมชาติจอร์เจียนะครับ ให้สัมภาษณ์ ได้แบบสุดเจ็บปวดสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยมาก โดยกุนซือคนนี้เขาบอกเลยนะ เขาดีใจที่จอร์เจียลูกทีมของเขายิงประตูได้เยอะ แต่จริงๆแล้วจอร์เจียยังสามารถชนะได้มากกว่านี้อีกเนี่ยเห็นไหม เราต้องทำงานอย่างหนักและถูกต้องต่อไปบนความมืออาชีพ ไม่รู้ว่าเขาพูดถึงใครนะ ขณะที่มาโนโพกิ้ง เขาบอกนะครับหลังจบเกม เราเองคาดหวังจะทำผลงานได้ดี แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้นักเตะหลายคนที่เรียกมา นี่คือเพิ่งเป็นครั้งแรกที่ได้โอกาสลงเล่นทีมชาติ มีนักเตะหน้าใหม่เยอะผลก็มาเป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่คิดที่จะตำหนินักเตะของเราทุกคนที่ลงไปเล่น เต็มที่แล้วในวันนี้ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ ส่วนอันนี้ก็เป็นเกมสำคัญสำหรับผู้เล่นที่จะได้เรียนรู้ เพราะว่าได้เจอทีมแข็งแกร่งแบบจอร์เจีย คุยก่อนเกมแล้วว่าจอร์เจียมีการเปลี่ยนสถานการณ์ที่รวดเร็วและเป็นทีมที่ดีครึ่งแรกมีข้อผิดพลาดเยอะและโดนลงโทษจากความผิดพลาดต้องเรียนรู้กันต่อไป เขาบอกขอให้จอร์เจียโชคดีสำหรับเกมต่อไปส่วนไทยก็ต้องลืมความพ่ายแพ้และมุ่งหน้าพัฒนาต่อนะครับอันนี้บนบทสัมภาษณ์ของโค้ช ทั้ง2ทีมหลังจบเกมนะ จริงๆอย่างที่บอกว่าไม่มีใครโทษนักเตะหรอกเมื่อวานนี้นักเตะก็ใส่เต็มที่แล้วกำพลเนี่ยเซฟไป10กว่าครั้ง โอ้โหทุกคนก็วิ่งสู้แล้วแต่อย่างที่บอกว่า ด้วยการจัดการต่างๆคือจริงๆเนี่ยเราสามารถผมพูดไปเสมอว่า ถ้าเราส่งชุด full team ไปและทำให้ฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้มันมีมูลค่าเราสามารถเลื่อนการแข่งขันรายการต่างๆได้นี่ในช่วงที่ผ่านมาซีเกมเลื่อนได้หมดแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างความมั่นใจ และ อยากจะทำให้โลกเห็นว่าวงการฟุตบอลไทยก็มีดีไอเกมฟีฟ่าเดย์อุ่นเครื่องเจอจอร์เจียเนี่ยคุณสามารถเตรียมทีมดีๆได้ คุณสามารถเรียกชุดใหญ่มาได้นี่แล้วก็เลื่อนเกมอื่นและที่สำคัญคุณสามารถเลื่อนเพื่อจะไปเก็บตัวก่อน และลงไปเล่นผมเชื่อว่าถ้าเกิด squad เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นฉัตรชัยศิวรักษ์เป็นประตูแนวรับอากิษดามีคู่อย่างพรรษา แบ็กซ้ายธีรทรแบ็กขวามิเคลสันกลางสารัตคู่วีระเทพก็ได้ หรือทิติพันธ์พ่วงจันทร์ปกเกล้าอนันต์แนวรุกมีเอกนิษฐ์สุประโชคชนาทิพย์สงกสิน สุพนัทเหมือนตาธีรศิลป์แดงดาเก็บตัวก่อนผมว่าเราจะสู้จอร์เจียได้สนุกมากกว่านี้และ มันจะเป็นการเรียกความมั่นใจได้มันแพ้มีโอกาสแพ้อยู่แล้วแต่แพ้แบบมีทรงแพ้แบบเฮ้ยรับได้และเหมือนว่ามันจะเป็นแพ้ที่ได้เรียนรู้ประสบการณ์แพ้ได้ประโยชน์แต่ผมบอกเลยนะครับการพ่ายแพ้ในเกมที่ผ่านมาที่แพ้จอร์เจีย 8-0 เนี่ย มีแต่เรื่องน่าเป็นห่วงสภาพนักเตะไทยที่ไปจะเป็นยังไงอะบอลแพ้ 8-0 นะคุณผู้ชม แพ้แบบที่เราไปต่อกันลำบากอะจริงๆอันนี้ในมุมมองผมนะครับ นอกจากมุมมองผมแล้วเนี่ยยังมีมุมมองจากโอ้โหเพจดังในประเทศไทย เขียนเรื่องนี้ได้ดังดุเด็ดเผ็ดมันอย่างมากโดยเฉพาะนี่เลยครับพี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังเขียนเรื่องนี้ได้แบบโอ้โหถึงรสถึงชาติมากคนไลค์คนแชร์เยอะผมจะมาเล่าสู่กันฟังขอบคุณ วิเคราะห์บอลจริงจังที่เขียนขึ้นมาให้เครดิตเขานะครับ อ่ะพี่วิทย์เขียนมาเขาบอกว่าเกินความอายนี่คือความอัปยศและถ้ามีคำแรงกว่านั้น ได้ก็คงใช้ไปแล้วตั้งแต่ก่อตั้งประเทศจอร์เจียเคยชนะคู่แข่งสูงสุดคือชนะอาร์เมเนีย 7-0 แต่วันนี้สถิติใหม่ถือบังเกิด ทีมชาติไทยแพ้จอร์เจียอันดับ 79 ของโลกด้วยสกอร์ 8-0 ในชีวิตนี้ตั้งแต่ดูทีมชาติไทยมาเขาเคยเจอความพ่ายแพ้ที่ขาดที่สุดคือแพ้บราซิล 7-0 แต่นั่นคือบราซิลเขามีทั้งริวาโด โรนัลดินโญ่และโรเบโต คาร์ลอสมันก็ยังพอเข้าใจได้ แต่นี่คือจอร์เจียที่คาวาสเคเลียไม่ได้ลงตัวจริงด้วยนะแต่ทีมชาติไทยโดนยำแบบคนละเท้าประมาณนี้เลยนะเหมือนเอาเด็กประถมมาสู้กับเด็กมหาลัยนี่ทีมชาติไทยตัวแทนประเทศจริงๆใช่ไหมกำพลเซฟจนไม่รู้จะเซฟยังไงแฟนจอร์เจียเฮแล้วเฮอีกเฮจนเหนื่อยเขาคงไม่คิดว่าคู่ต่อสู้วันนี้จะหมูขนาดนี้เอาจริงๆเขาไม่โทษนักเตะไม่โทษโค้ชแต่โทษบริหารสมาคม เล่นตลกอะไรกันกับทีมชาติไทยของเราการจะบินไปกับจอร์เจียเขาคุยกับบดินทร์ผาลาที่โรงเรียนเพราะว่าลูกเขาสองคนเรียนโรงเรียนเดียวกัน สายตาของเขาตื่นเต้นที่จะได้ลงสนามดีใจที่จะได้เจอทีมยุโรปจากนั้นคุยกับกำพลเขารู้ว่าทีมไม่พร้อมแต่ตั้งใจรับใช้ชาติด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีเขาไม่โทษนักเตะไม่เลยทุกคนตั้งใจแล้วส่วนมาโน่เขาเองก็โกรธไม่ลงเพราะเขามีเวลาได้ซ้อมแค่1วันนักเตะส่วนใหญ่ไม่เคยใช้งานมาก่อนแล้วต้องมาเจอคู่แข่งที่เหนือกว่าเราทุกอย่างในฐานะทีมเยือนนักเตะที่มาโน่มีในมือสามารถใช้งานได้ก็เช่นปุรเชษฐ์ที่ไม่เคยเล่นเป็นตัวจริงในทีมไทยลีกมา2ปีเขาได้ลงเล่นตัวจริงในทีมชาติชุดใหญ่ก่อนลงตัวจริงให้เมืองทองในมุมคนต่างชาติถ้านี่ไม่ตลกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วส่วนในมุมของมาโน่ก็คงได้หัวเราะแบบขมขื่น พอลงเล่นกองหน้าสู้เขาไม่ได้ส่วนกองหลังก็ไม่เคยซ้อมด้วยกันความเข้าใจเป็นศูนย์จอร์เจียเล่นด้วยสปิริต เล่นเต็มที่พวกเขาได้เสียงปรบมือไล่ยิงทุกจังหวะที่มีสกอร์ควรไหล10ลูกด้วยซ้ำถ้าเขาเน้นจริงๆครึ่งหลังควรได้มากกว่านี้ ส่วนบอลไทยนี่คือความสมเพชอย่างที่สุดมันเป็นการขยี้หัวใจของแฟนๆที่รักทีมชาติมันไม่ให้เกียรติกันเลย แฟนบอลไทยหลายคนซื้อตั๋วเครื่องบินตามไปเชียร์ถึงจอร์เจียแฟนบอลบางคนซื้อตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าเพื่อเตรียมไปเชียร์บอลโลกที่สิงคโปร์เกาหลีใต้และจีนคือสกอร์ 8-0 แบบนี้แคร์ใจกองเชียร์เหล่านี้บ้างไหม เขาบอกเลยว่าพลตำรวจเอกสมยศถ้าจะล้อฟรีไม่สนใจในการบริหารแล้วอยู่ไปให้ครบวาระเฉยๆแล้วจะอยู่ต่อทำไมถ้า control อะไรไม่ได้อีก จงลาออกไปซะให้คนมีใจมาบริหารแทนเลยก็ยังดี เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องรู้ใช่ไหมว่า priority อันดับหนึ่งการทำทีมคือทีมชาติไม่ใช่ทำเพื่อประโยชน์ของสโมสรไหนทั้งนั้น เขาบอกว่าทีมงานผู้เกี่ยวข้องต้องออกมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นี่คือเรื่องเลวร้ายที่สุดเท่าที่คุณจะจินตนาการถึง เกมจอร์เจียควรเป็นแมตช์สร้างกำลังใจสร้างความเข้าใจเรื่องแท็กติก ก่อนบอลโลกจะเริ่มขึ้นแต่เราไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยความมั่นใจหมดสิ้นแท็กติกอะไรก็ไม่ได้ เรียนรู้อะไรทั้งนั้นเป็นโปรแกรมศูนย์เปล่าอย่างสิ้นเชิงไร้ค่ามากแถมยังทำให้ทั้งอาเซียนอับอายไปพร้อมกับเราด้วยสิ่งเดียวที่ได้จากเกมนี้คือรู้ไว้ว่าการจัดอันมั่วซั่วทำให้ทุกอย่างพังพินาศแบบนี้เป็นบทเรียนอีกครั้งและอีกครั้ง 8-0 เป็นสกอร์ที่เศร้าเหลือเกินดังนั้นถ้าไม่ใช้คำว่าอัปยศจะใช้คำว่าอะไรคำนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วอีก1เดือนเราจะเจอกับจีนในฟุตบอลโลกนึกไม่ออกว่าความพร้อมแบบนี้เราจะรอดได้ยังไงจากเหตุการณ์วันนี้ เขาเนี่ยมีแต่ความโกรธพุ่งพล่านในใจเกินกว่าความอายคือความสงสารตัวเองที่ต้องมาดูบอลไทยโดนทุบแบบหน้าทุเรศจากนี้ไปชาติอื่นจะมองเรายังไงทีมชาติไทยเนี่ยเหรออ๋อชาติที่โดนจอร์เจียยิง 8-0 ไงคือไม่มีใครมานั่งย้อนดู line up แต่เขาจะจำแค่ว่าประเทศนี้แหละที่แพ้ 8-0 ถ้านักเตะไทยที่จะถูกส่งออกไปต่างประเทศก็จะโดนจดจำภาพว่าไทยคือหมูในเวทีนานาชาติการส่งออกแข้งไทยจะยิ่งเพิ่มความยากขึ้นอีก ดังนั้นทุกคนที่มีอำนาจในมือสำนึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ซะและถ้าคุณไม่ได้รักทีมชาติก็สงสารคนที่เขารักทีมชาติบ้าง8ลูกอัปยศจะถูกจดจำในบริษัทบอลไทยตลอดกาลเป็นวันที่แสนเศร้าของฟุตบอลไทยอย่างแท้จริง สิ่งที่แฟนบอลชาวไทยอย่างเราได้รับนี่ประมาณนี้นะ โอ้โหพี่วิทย์แบบเขียนตรงโดนใจมากนะไม่แปลกใจคนจะไลค์จะแชร์เยอะโอ้โหจริงๆมันน่าเศร้ามันบอบช้ำมันน่าอับอาย สุดๆโอ้ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่บอบช้ำจริงๆนะครับ ฝากทุกฝ่ายช่วยกันเถอะ save ทีมชาติไทยกันบ้างจริงๆทีมชาติไทยคือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้ ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วผมบอกเลยนะมันจะปะทุหนักเข้าไปอีก คือวันที่เราเจอกับจีน และเราแพ้จีนคาบ้านวันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโหมเข้ามาและผมบอกเลยว่าฟุตบอลไทยของเรากระแสจะดิ่งลงถ้าเราแพ้จีน ยังมีเวลาคุณต้องมาใส่ใจทีมชาติไทยคัดบอลโลกคนนี้คุณต้องเรียกศรัทธาคุณต้องมีผลงานที่ดีให้ได้ ถ้าไม่มีผลงานดีจบเฮครับ จริงๆ ฝากด้วย แต่ก็ขอ ให้กำลังใจนักเตะทุกคนที่ไปในยุโรปครั้งนี้นะ เป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากเจอหรอกก็ขอให้ผ่านไปได้แล้วกัน ก็ให้กำลังใจกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับ การบริหารงานต้องโดนวิจารณ์อันนี้เป็นสิ่งที่ มันต้องโดนจริงๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าโหมันเละเทะแล้วตอนนี้นะครับ อ่ะคอมเมนต์เข้ามาระบายกันเข้ามาแลกเปลี่ยนกันในคลิปนี้ใน channel ต้องซุยและที่สำคัญนะครับก็ฝากคุณผู้ชมด้วยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วของมีประโยชน์แบบนี้ซื้อยังซื้อครับต้องซุย confirm มีประโยชน์มากๆคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ